ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Mia and RJ นะครับ วันนี้ในเกม Roblox มันมี map เปิดใหม่นะครับ ก็คือ map เอ อาร์ เนาะ หรือว่า Anime Reborn นั่นเอง ก็คือเกมเพิ่งเปิดใหม่วันนี้นะครับ
Wow.
ตอนตีสองเนาะ ก็คือตอนนี้น้องเจเข้าได้เข้ามาลองเล่นดูแล้ว มันก็ภาพมันสวยมากเลยนะครับ ดูเมือง อ่าดูล็อบบี้ในในล็อบบี้เนาะ อย่างสวยอ่ะ เนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวตอนนี้น้องเจมีมีมีเพชรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเพชรเนาะ เดี๋ยวน้องเจจะไปสุ่มตัวละครเลย เดี๋ยวจะไปสุ่มตัวละครแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำคนดูทางบ้านนะครับ ว่ามันมีตัวละครไหนที่มันน่าเล่นในช่วงต้นเกมบ้างเนาะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ อยู่ในตรงที่ที่เขาสุ่มนี่ มีตัวละครตัวนี้ก็คือโอเด้งนะครับ โอเด้ง แล้วก็มีคิสรุอ่า แล้วก็ตัวนี้เนาะ ยูรินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน้องเจสุ่มได้มาแล้วมันเป็นตัว มันน่าจะเป็นตัว meta ในปัจจุบันเลยก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัว มันเป็นตัว legend ธรรมดานะ legendary ธรรมดา มันไม่ใช่ตัว mythic แต่ว่ามันมันมันเก่งนะ เพราะว่ามันเป็นตัวตีระยะไกลเนาะก็คือในแบบเนี้ย unique อะ unique ตัวละครอะมันมันจะมันมันจะไม่เหมือนอนิเมะแวนการ์ดเนาะก็คือ ก็คือตัวละครมันจะมันจะมีแบบว่าเป็นแอร์แล้วมันก็จะมีธาตุลมด้วยเนาะ wind ธาตุไฟอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันจะมี มันจะมีตัวแบบว่าตีแบบไฮบริดก็มีอ่าอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเราไปลองดูเราลองสุ่มกาชาดูก่อนเนาะว่ารายละเอียดเกมน้องเดียก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเกมมันเพิ่งเปิดเนาะก็เพิ่งลองมาเล่นใหม่เหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราลองไปสุ่มตัวละครก่อนโอเค ได้ตัวอะไรไหมโอ้โหเกลือนะครับ สุดจัดแต่ว่ามันการันตีที่ สี่ร้อยเนาะเหมือนเหมือนอนิเมะแวนการ์ดเนาะส่วนตัว legend มันก็การันตีที่ ห้าสิบเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดอีกได้ไหมโอเด้ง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 โอ้โหโอเด้งโอเด้งทำไมไม่ใส่หมวกล่ะครับ <laughs> เนี่ยรอบนี้เราจะได้ตัว mythic เนาะไม่ใช่ไม่ขอขอขออภัยรอบนี้เราจะได้ตัวไอตัว legendary เนาะแต่น้องเจมีแล้วอ่ะดิน้องเจจะรอให้มันตู้มันเปลี่ยนแล้วค่อยลองมาสุ่มใหม่ไหมเพราะว่า ตอนเนี้ยเดี๋ยวกดดู deck ก่อน ตอนนี้คือมีตัวในตู้ก็คือมีคิสรุโอเด้ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวน้องเจ มันจะการันตีอ่ะมันอีกห้าตัวมันก็จะการันตี น้องเจรอ รอให้ตู้มันรีก่อนดีกว่านะน้องเจก็มาเข้ามาเปิดใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวน้องเจจะไปเล่น ในเนื้อเรื่องด่านเนื้อเรื่องดีกว่า อ่าด่านเนื้อเรื่องเรา เราไปดูกันเลยว่า เนื้อเรื่องมันน่าเล่นมากขนาดไหนว่ามันสวยขนาดไหนอ่าน้องเจก็เล่นไปได้สัก เนี่ยน้องเจเก็บมาแล้ว เดี๋ยวน้องเจจะไปไล่เก็บดาวเนาะ อะไรประมาณเนี้ย ดาวที่ยังไม่ครบอ่ะ น้องเจจะลองเข้าไปเล่นให้ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยเล่นด่านนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเข้าไป ตอนนี้น้องเจเปิดได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องเนาะเวลที่สิบห้ามันจะเปิดได้ห้าช่องนะเดี๋ยวเราเอาตัวละครเพิ่มเข้าไปก่อน ตัวไหนดีนะ เอาเป็น เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ไม่เก่งนะตัวนี้ น้องเจก็จำชื่อไม่ได้นะในการ์ตูนนี้ว่าชื่อว่าอะไรนะแต่ว่ามันค่า skill มันสวยมากเลยโอเคแล้วน้องเจเอาเอาตัวนี้เข้าไปช่วยน้องเจเก็บเลเวลดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูในแบบ กันเลยนะครับ อ่า โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map แล้ว ก็คือเนี่ยสวยมากเลยนะใน map เนี่ย monster มันจะเดินออกมาจากตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ส่วนตัวที่น้องเจจะแนะนำก็คือ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยครับมันเป็นพูม่าในการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลมันเป็นตัว มันเป็นตัวปั๊มเงินแน่นอนเนาะ มันจะมี monster เดินออกมานะเดี๋ยวเรา ตั้งเวจิต้ามาเลย เอือ ลำแสงทำลายล้าง ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่แบบน้องเจแนะนำเลย มันเป็นตัวตีระยะไกลเนาะ ดูดิ หนึ่งเฟี้ยว เดี๋ยวเราตั้งตรงนี้ด้วยก่อน อ่า เสียงเบาไปที่ของผมเดียวก่อนนะเพิ่มเสียง โอเคเดี๋ยวตั้งเพิ่ม เฮ้ยของตั้งยากนิดนึง นี่ ก็คือตัวละครที่ตีไกลอ่ะมันจะวางได้เฉพาะจุดเนาะก็คือมันจะวางได้ในตามจุดที่มันขึ้นมาอ่า เนี่ย มันจะไม่ไม่ไม่มันมันจะวางที่อื่นไม่ได้นะ อ่า มันก็ถือว่าเขาทำมาค่อนข้างโอเคอยู่นะ นี่เดี๋ยวเราไปดู อัปเดต skill ของทีนี้เลยเอือเอาผม ส่องส่องดูก่อน เอาเป็นกีตาร์ ตัวสวยดีนะครับ เอือโอ้โหสุดจัด จัดตลาดก่อน เดี๋ยวน้องเจจะไปอัพตัว ตัวเงินก่อนเนาะ อ่าแน่ๆเลย เออต้องถือไม่เอาวิดีโอของเราเดี๋ยวเขาไปเอาตัว โอเคเวลาตรงนี้ก็เอาเราฟังตรงนี้ก่อนขอโทษขอโทษลืมลืมลืม เดี๋ยวเราลองเอา อัปเกรดตัวยิงธนูเราก่อน ถ้าเกิดว่าอัปเกรดไปเรื่อยที่สี่มันจะได้ท่าใหม่นะ Light Regen เราลองดู ลองดูก่อน ปิดปิดปิด ดูกันดูกันยิงก่อน ก็คือจะจะ take take off กระโดดขึ้นไป ก็ยิงจิ้ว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  โอเค โคตรเท่โคตรอันตราย เฮ้ยโดน stun ด้วย โอเค โอ้โห เป็นตัวที่น่าสุ่มหา buff โมนาได้ไม่ใช่ไม่ใช่เกมนี้มันไม่ไม่ใช่โมนามันน่าจะเป็น miracle หรือเปล่า buff ตัวจุดหนึ่ง น่าหาให้จริงๆเลยตัวนี้ แต่น้องเจเก็บ ตัว trade reroll ไว้ reroll ให้ตัว ที่มันเป็นตัว รีเก็บดีกว่าเนาะตัวแรกดีกว่า เดี๋ยวน้องเจเล่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราพาชมเมือง เอาบอสออกมาเลย โอ้โหช้ามากเลย ลองดูบอสของไปจบเลย ขึ้นไปบนนี้ได้ไหม บอสออกมาจัดการมัน โอ้โหแป๊บเดียว เสียชีวิตแล้ว เรียบร้อยโหได้แปดสิบโค ก็ได้ไปสามสิบ อ้าวทำไมได้ดาวเดียว รู้สึกว่ามันต้องทำ quest หรือเปล่าการที่เราจะได้สามดาว ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไง อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็คือมันให้เราใช้ตัวนี้นะ ตัวทีแบบนี้แล้วก็เป็นตัว อ๋อโอเค เราครบสามดาวแล้ว เดี๋ยวลองออกไปลงที่ก่อน เดี๋ยวลองไปดูที่ สุ่มกาชาก่อนเนาะ summon อ่ะน้องเจอยากได้ตัวใหม่ตัวที่ น้องเจยังไม่มีอ่ะตัวระดับ Legendary อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนว่า ตู้กาชามีอยู่หรือยังเฮ้ย อ๋อนี่ไงชุดทะลุ แว่นแดงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจพาไปมาชมเลย อันนี้คือ คืออะไรไม่แน่ใจ นี่คือที่ใส่โค้ดนะครับถ้าเกิดน้องๆเข้ามาเล่นใหม่ คุณสามารถเข้ามาแล้วมีโค้ดให้มาแค่มากรอกตรงนี้เนาะ หน้า แล้วก็ ไอตัวนั้นอยู่ตรงไหนมันเจหลงทางอย่างนี้นี่โว นี่ไง summon เราไปดูก่อนว่าตู้มันดีหรือยัง อ้าวมีแล้วนี่ไง ตัวนี้มันเรียนไม่ไม่รู้มันคือตัวอะไรอะ เป็นตัว Water Goddess อะ แต่เนี้ย ฮอกอายเนาะใช่ป่ะมีฮอกดิแต่ว่าในนี้เขียนฮอกอาย ก็เดี๋ยวเราแต่ตัวนี้น้องเจมีแล้วยูสุเกะ ก็เดี๋ยวเราไปลองรีกันเลยเพราะว่าน้องเจ มันจะการันตีตัวนี่หน้าตู้ก็คือตัวเชนเนอรี่เนาะน้องเจกลัวได้ตัวนี้จังเพราะว่าน้องเจมีเยอะมากครับตัวนี้ ไม่เป็นไรสุ่มไปเลย ปึ๊บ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 โอ้โหได้ตัวเดิม น้ำตาจะไหล นี่เยอะมากเลยตัวนี้ยูสุเกะ เนี่ย เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็มีล็อกดีเอามาทำไมเนี่ย โอ้โหมันยูโวได้ไหมเนี่ยตัวนี้น้ำตาจะไหล ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอาเป็นว่าคลิปเนี้ยน้องเจน่าจะมาแนะนำตัวมันเนี่ยตัวที่จะน้องเจจะแนะนำนะก็คือ ให้คุณสามารถเปิดหาตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวผลิตเงินเนาะยูมา แล้วก็ตัวที่น่าเล่นก็คือจะมีตัวนี้ตัวนี้น่าเล่นที่รัวก็คือมันจะ ถ้าเราอัพเลเวล skill มัน ถึงเลเวลถึงเลเวลที่สี่หรือที่ห้าเนี่ยมันจะสามารถ stun stun มอนให้เราได้นะก็คือมันจะ กระโดดทำไฟฟ้าแล้ว monster มันจะ stun ประมาณหนึ่งหรือสองวิอ่า แล้วต่อมาคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวตีไกลที่แบบน่าใช้มากๆนะตัวนี้น่าจะติด meta ด้วยแหละ แล้วก็ตัวยูสุเกะยูสุเกะก็เก่งเหมือนกันนะ เพราะว่าต่อไปตัวที่เป็นตัวสีม่วงที่น่าใช้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าใช้ น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวแล้วก็ตัวที่ น้องเจว่าต้นเกมอ่ะตัวนี้มันไม่น่าใช้ ตัว mythic อ่ะน่าจะเล่นยาก น้องเจแนะนำว่าให้หาตัว เนี่ยให้หาตัว legend ซ้ายขวาเนี่ยให้ให้ครบก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะมีจะได้เล่นง่ายในดีเราเพราะไอ้ตัวนี้ยังไง ตัว mythic อ่ะมันการันตีหน้าตู้มีแค่ตัวเดียวอยู่แล้วมันการันตีที่สี่ร้อยเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้เดี๋ยวเราก็ได้ครบ แต่ตัว legendary มันสลับไปเรื่อยเนาะ มันจะสลับไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยตู้มันจะเป็นตู้หมุนนะครับ มันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือน เอ วี เนาะมันไม่เป็นการ์ดเพราะเดือนไม่เป็นการ์ดตู้มันตู้รวมเนาะแล้วมันจะ random ให้เราเนาะอะไรประมาณนี้ ตู้ของ Anime Reborn มันน่าจะตัวละครง่ายกว่าหมายถึงว่าตัว mythic ตัวหน้าตู้มีแค่ตัวเดียว เพราะว่ามันมีการันตีอยู่แล้วยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ โอเคแล้วคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับถึงเจจะ มีคลิปดีๆมาแนะนำอะไรประมาณนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณมากครับ